ฮ่านายแต่งไม่เหมือนเลยอ่ะฉลามของฉันเท่กว่าเยอะ
เท่ตรงไหนเนี่ยนี่มินาโตะเนี่ยฉันนึกว่านายปลูกทุเรียนไว้บนหัวซะอีกเอเลี่ยน
หน่อยแน่อิทาจิบ้านนายเหรออ้วนแบบเนี้ยฮะไปฝึกวิชาลดความอ้วนดีกว่าไหม
ไอ้มินาโตะหัวทุเรียน
อิทาจิอ้วน
ไอ้มินาโตะหัวใหญ่
อิทาจิหน้าเหลี่ยม
นั่นพวกนายเถียงอะไรกันอยู่นะ
แล้วนายมายุ่งทำไมล่ะเนี่ย
พวกฉันแค่วัดกันน่ะว่าใครแต่งตัวจากเรื่องนารูโตะได้เท่กว่า
ไม่ต้องเถียงกันถ้าอยากแต่งตัวเท่ๆแบบฉันให้มาเล่น Free Fire กับฉันนี่มา
แล้วว่าแต่นายเป็นใครอ่ะ
จำฉันไม่ได้หรือไงล่ะฉันกบเพื่อนนายไง
อ้าวแล้วจะเก๊กเสียงทำแปะอะไรอ่ะคิดว่าหล่อ
ก็เพื่อความเท่ไงพวกนายไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วพวกนายมาเล่นเกม Free Fire กับฉันนี่มา
ได้เลย
ได้เลย
ตอนนี้ Free Fire มีอัปเดตสงครามนินจาบทที่ 2 มีกิจกรรมพระจันทร์สีเลือดราคาแห่งความมืดที่มีชุดมินาโตะลดสูงสุดถึง 90% และนี่ทุกคนดูท่าเปิดตัวซูซานโนโอ้โห ส่วน skin ปืนก็มีนะครับนี่คือของ MP40 M60 คุณนายของมินาโตะ skin ice wall ผาศึกสุดท้ายและอื่นๆอีกมากมายมีชุดตัวละครจากเรื่องนารูโตะทั้ง 6 ชุด อิทาจิพร้อมท่าแปลงกายมินาโตะโอบิโตะมาดาระเพนและโอโรจิมารุใครอยากได้ของต่างๆสุดเท่จากเรื่องนารูโตะอย่าพลาดนะทุกคนนะโหลด Free Fire และมาโดดร่มสัมผัสบรรยากาศหมู่บ้านโคโนฮะที่ล่มสลายกันตั้งแต่วันนี้จนถึง31 สิงหาคมเลยนะคะ